สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาพ้อก้อยอีกแล้วจ้า ได้เวลาพาข้าวครัวอีกแล้วจ้า ก็จะเฮ็ดผัดไก่ยอห่อข้าวนะจ้า กับผัดไก่ยอใส่พริกหยวกเนาะ วัตถุดิบก็มีส่ำเห็นเลยจ้า มีไก่ยอ มีถั่ว มีพริกหยวก มีพริกจ้า พริกทุบเนาะ แล้วก็หอมหัวใหญ่จ้า วัตถุดิบก็มีส่ำนี้ ส่วนเครื่องปรุงก็เหมือนเดิมจ้า จ้า เฮามาลงมือเฮ็ดไปนำกันจ้า เฮ็ดแบบง่ายๆ เร่งด่วน จ้า อันที่เห็นในกระทะนี่คือน้ำมันนะจ้า ก็ใส่น้ำมันไว้แล้ว ใส่พริกลงไปเลยจ้า หมูยอจ้า น้ำลงไปนะจ้า ตามด้วยหอมหัวใหญ่จ้า สูตรก้อยคือเก่าเนาะ ง่ายๆ ไวๆ แล้วก็ใส่ถั่วลงไปจ้า เราก็จะมาปรุงรสกันเลยจ้า ใส่น้ำซอสภูเขา น้ำมันหอยจ้ะ สามแทนความหวาน ก็รสดีจ้ะ ประมาณนี้ จ้า ชิมรสได้ตามที่เฮาต้องการแล้วก็จะใส่พริกหยวกลงไปเลยจ้า ผัดให้พริกหยวกสุกจักหน่อยก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะจ้า แป๊บเดียวได้กิน สูตรง่ายๆ ก้อยเฮ็ดสำหรับจานเดียวนะจ้า เพราะว่าห่อข้าว เพราะว่าบ่มีคนกินนำก้อยเนาะ มันเผ็ด ปิดไฟเลยจ้า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า คนผัดไก่ยอพริกหยวกของก้อยก็เป็นอันเสร็จแล้วนะจ้า ก้อยก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้เนาะจ้า คลิปนี้สั้นๆ จ้า เฮ็ดง่ายๆ แบบบ่ถึง 5 นาทีเนาะจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจนำแหน่จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย